สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ เห็นวัตถุดิบเราเยอะๆอย่างนี้นะครับผมเราจะมาทำ ยำขนมจีนกันนะครับ ก็เป็นอาหาร ง่ายๆนะครับ ไม่ทานข้าวก็ทานเล่นอะไรเงี้ย โอเค เดี๋ยว เรามาดูส่วนผสมกันดีกว่านะครับ ว่ามีอะไรบ้าง ก็มีขนมจีนนะครับผม หอมแดงซอยนะครับ น้ำมะนาวเนาะ สาระแหน่นะครับพริกแดงซอยนะครับผม แล้วก็ผักชีใบเลื่อยซอย เนาะมีพริกป่นนะครับ ปลาทูทอด เอาก้างออกนะครับ แล้วก็ถั่วฝักยาวซอยนะครับ มีน้ำปลา น้ำปลาร้านะครับ แล้วก็น้ำตาลปี๊บ เนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งอันนี้เราเพิ่มมาพิเศษพอดีหมูสามชั้นที่บ้านเหลือเราเลยไปทอดทำเป็นกากหมูนะครับ เอามาโรยหน้านะครับ กินกับยำให้กรุบกรอบเล่นโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มวิธีทำกันเลยดีกว่านะครับ ขออนุญาต เคลียร์โต๊ะหน่อยละกัน ก็นี่นะครับ วิธีทำเราก็จะเอามาทำน้ำยำในชามนะครับผม น้ำปลาร้านะครับ อันดับแรก ใส่ไปเลย อันนี้รสชาติก็ปรุงตามชอบนะครับผม แต่ว่าตามสูตรเราก็จะ ใช้น้ำปลาร้า1 ช้อน 2 ช้อน 3 ช้อนนะครับผม อันนี้เป็นน้ำปลาร้าต้มสุกที่แบบใช้กับ ส้มตำนะครับผมที่เราเคยทำคลิปไว้นะฮะ3 ช้อนแล้วก็ น้ำปลา 1 ช้อนนะครับ ตัดเค็มด้วย น้ำตาลปี๊บนะครับผม ประมาณครึ่งช้อนนะฮะ เดี๋ยวเราจะละลายน้ำตาลปี๊บใน น้ำปลาร้ากับน้ำปลานะครับผม ใครบ้านใครไม่มีน้ำตาลปี๊บนะครับใช้น้ำตาลทรายแทนได้ น้ำตาลทรายก็ประมาณ ครึ่งช้อนนะครับ ถ้าใครติดชอบทานหวานหน่อยก็ช้อนหนึ่งนะครับผม หรือใครที่ชอบทานผงชูรสก็เพิ่มผงชูรสผงนัวเข้าไปด้วยสักนิดหนึ่งก็ได้นะครับปลายช้อน โอเค ละลายดีแล้วนะครับ ใส่มะนาวลงไปน้ำมะนาวคั้นสดนะครับผม1ช้อน2ช้อนเราใส่แค่2ช้อนก่อนนะครับ ถ้ายัง ไม่เปรี้ยวสะใจนี่เดี๋ยวเราค่อยเพิ่มนะฮะ ชิมน้ำนิดนึงนะครับ ได้ละ เปรี้ยวเค็มกลมกล่อม หวานนิดๆนะครับ พริกป่น1ช้อนนะครับผม ใครชอบทานเผ็ดก็ ใส่เพิ่มลงไปได้ จากนั้นเราก็จะใส่ นะครับพวกผักลงไปนะฮะ เริ่มจากถั่วฝักยาวนะครับผม ถั่วฝักยาวนี่ใส่ตามชอบนะครับตามต้องการ ใส่พริกแดงอีกทีหนึ่งนะครับพริกแดงนี่ก็ประมาณ 4-5 เม็ดนะครับผม หอมแดงซอยนะครับ สะระแหน่ ก็ผักชีใบเลื่อยนะครับ แล้วก็ อันนี้จะเป็นสะระแหน่นะครับ เสร็จแล้วก็ คลุกเคล้านะครับเข้ากัน รู้สึกว่าเราจะหนักเครื่องปรุงมากเลยนะ หนักเครื่องปรุงขนาดนี้เดี๋ยวอาจจะต้อง ได้เพิ่ม ส่วนผสม แซ่บ หลังจากนั้นนะครับ ใส่ ขนมจีนลงไปแต่เราว่าเราเพิ่มส่วนผสมอีก หน่อยนึงดีกว่านะเพราะว่า รู้สึกว่าเครื่องพวกผักพวกเครื่องเคียงเราจะเยอะนะ เพิ่มมะนาวไปอีก1ช้อนนะครับ น้ำปลาร้าอีก สักช้อนนะครับ น้ำปลาครึ่งช้อนนะครับผม ส่วนใครเดี๋ยวถ้าจำอัตราส่วนผสมไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเราจะลงไว้ ในรายละเอียด description อีกทีหนึ่งนะครับ อร่อยแซ่บ ใส่ขนมจีนลงไปนะครับ ไปคลุกกับ น้ำยำนะครับผม นี่นะครับหน้าตา ได้แล้ว เราขอชิมหน่อยนะครับว่า มันเข้ากันหรือยังนะ รสชาติเข้ากันแล้วนะครับอร่อยมาก แซ่บ ใครที่ชอบเผ็ดกว่านี้นะครับเติมพริกซอยลงไปได้เพิ่มได้อีกนะครับแล้วก็ ขั้นตอนสุดท้ายนะครับเราใส่ นี่นะครับปลาทูทอด ลงไปนะครับ ถ้ามีก้างก็ออกด้วยนะครับผม นี่นะครับ ลงไปเลย นะครับใส่ปลาทูลงไป เดี๋ยวปลาทูส่วนที่เหลือเราจะเอาไปแต่งตรงหน้ากับกากหมูนะครับโอเคนี่เราได้หน้าตาเรียบร้อยแล้ว อันนี้จะเป็นจานที่เรา จัดยำนะครับผม อนุญาตเทเลยแล้วกันนะ นะครับ หน้าตายำของเราปึ๊บ แต่งหน้าด้วย ปลาทูทอดนะครับ ให้มันดูน่ากิน แล้วก็ กากหมู นะครับ วางมะนาวไว้สัก ซีกหนึ่งนะฮะ จะได้ดู ว่ามัน ตรงนี้ก็ได้ ตรงนี้ดีกว่า นี่ดีกว่า โอเค แค่นี้เราก็ได้แล้วนะครับ ยำขนมจีนใส่ปลาทูทอดนะครับผม ใครที่กำลังมองหาเมนูสำหรับทานเล่นหรือต้อนรับแขกนะครับ เอา สูตรนี้ ไปทำทานได้รับรองแซ่บนะครับผม โอเค ไว้เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย